ก็เจ็บ
สวยงาม
เออทำไมทุเรียนจังหวัดมัน
พ่อปุณ พ่อปุณถ่ายรูป
มาแล้วนกกระจิบมาแล้ว
อ๋อ
กำลังสวยกำลังสวยเรียงมาสวยเลย
กระจิบแล้วขอ ลองคิดว่าถ่ายรูปด้วย
อันนี้เบื้องหลัง อันนี้เบื้องหลัง <laughs> เบื้องหลังก่อนกิน
สองถาดสองถาด
เป็นดารานะ ได้กินของอร่อยอันเนี้ยอร่อยจริง
อร่อยจริง นี่มันคล้ายกับไอ้นี่เลยนะหลงหลินทางอุตรดิตถ์ก็รสชาติใกล้เคียงเนี้ยมันจะเหนียวกว่านี้หน่อยนะเหมือนนมข้นหวานหวานแหลม
confirm
ไม่ต้องไปอุตรดิตถ์เลยเด้อ
เป็นงั้นดี
อืม มาแล้วครับมาแล้วครับ
หืม
อืม
โอ้หล่นพื้นหมดเลย
เป็นเรื่องเลยทีนี้
อื้อหืออ้าว
โอ้ยเนื้อเยอะ
ดูให้เนื้อใหญ่
เนี่ยความจริงสุกกำลังดีเลยเนาะ
อ่ะใหญ่ๆ
อันนี้ใช่ใช่ค่ะหนูก็ไม่รู้เรียกว่าอะไร
หมอนทอง
อืม
นกกระจิบนกกระจิบ เล็ก
อืม
อ่ะมาไป
ลูกเริ่มเลย ใหญ่มากครูเอาเนี่ยมุมนี้เลยค่ะเยอะดีดูเยอะมากดี หนึ่งสอง
ทุเรียน
อืมอันนี้ที่ว่าครูบอกว่าอะไรกระจิบเหรอคะ
ทุเรียนนกกระจิบเนี่ยนกกระจิบ
นกกระจิบค่ะ
อืม ถ้าพันธุ์แบบนี้ไม่ได้ส่งนอกใช่ไหมคะหรือว่า
ไม่ส่งเลย
ไม่ส่งเลยใช่ไหมเพราะว่าที่ประเทศต่างประเทศไม่มีแบบนี้เลย
ไม่พอ ไม่พอขาย
ส่งได้แต่ว่าต้องขึ้นเครื่องไปเพราะว่า
อ๋อ
ไม่พอขายเมืองไทยไม่พอขาย
ทุเรียนมันต้องแก่จัด แล้วมัน
เพราะที่นั่นจะไม่มีเห็นลูกแบบนี้เลยต่างประเทศจะไม่มีอันนี้เลย
ใช่ไหมคะประเทศไหนอะคะ
เกาหลีใต้ค่ะ
อ๋อเกาหลีใต้ไม่มีส่วนใหญ่จะไป
ยุงเยอะ ถ้าอยู่กับที่อ่ะ อ้าวแปลกยังไม่แดงเลย
ฝนตกฝนตก
อืม
มะนาวเปรี้ยว เขาเรียกคอแลนหรืออะไร
คอนแลน หมากแง้วก็เภสัชอุบลเอาไปวิจัยเป็นสมุนไพร
เปรี้ยว
อ๋อเนี่ยนะคะ
อืม
ก็คือเภสัชกรไม่
ลูกหาลูกก็ได้ เขามีรากแค่เดียวมีรากแค่สองทิศเออมันก็เหมือนคนเรามีแบบเหมือนมีเงินเดือนสองทางอย่างเงี้ย ก็มีเงินเยอะก็เลี้ยง ตัวเองสบาย ราก
เอามังคุดก่อน <laughs> นี่ไงทุเรียนมีต้นนี้ค่ะพี่ปุ่น แต่ว่า ขนาดไม่ค่อยมีกิ่งยังมีลูกอยู่เหมือนกัน
เพราะว่ามันสูงอะเคยเห็นเคยไปดูทุเรียน
สูง ทุเรียนเตี้ยๆนี่มีหมาดำ
มีหมาด้วย
ทุเรียนต้นเล็กไม่ใช่
ไกลๆเลย อันนี้เหรอ แปลก ไว้ไว้
มันก้านดอก
เนี่ยทุเรียนไอ้มันมีดอกอะไรมันคล้ายๆพวกตระกูลที่เหมือนมะขามเทศ
ก้านดอกมันออกไว้นะ
นั่น เลยบอกเฮ้ยมีคนมาตรงนี้ฝนก็ตก ไปเล่นน้ำสงกรานต์กันหมดแล้วใครจะมากินวะ โอ้ สวนเขานี่ก็เขาที่ทำทางเข้าโอ้ลื่นขึ้นเยอะเลย ต้นไม้มันสูงแล้วนะเมื่อก่อนมันนิดเดียว โอ้โหทุเรียนอยู่บนหัว ไม่รู้คือว่า ทุเรียนเยอะเลยโอ้นี่ข้างเสาไฟไม่รู้ใหญ่กว่าใครเลย เต็มเลยลานจอดรถเนี่ยจอดได้ไม่กี่คัน
เรามาปีไหนวะ
เอ๊ะเราเคยนั่งตรงนี้มั้ง
ใช่ใช่เรามาปีไหนวิ
เขาถ่ายรูป